สวัสดีครับวันนี้ผมจะ พา ไปไหนครับจะพาไปไหนครับ
พาไปเที่ยวบ้านป้าลายนะคะ
เออ
หรือบอกช่อง
สัตว์ร้าย channel ตบมือ มีผู้ติดตามโคตรเยอะเลยครับ4 คนนะครับก็ไม่อยากจะโม้ผู้ติดตามอย่างเยอะก็เราไปกันเลยอะครับเราไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวถือกล้องเองนะคะทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวปรับกล้องหลังก่อนนะครับ
ปรับเรีย
อ้าว
มันต้องได้กล้องร่างดาวเรื่อง
อ้าวเราต้องถ่ายกล้องนี้แล้วเหรอ
ถ่ายกล้องหน้านี่แหละไม่เป็นไร
เราต้องถ่ายกล้องหน้ากันแล้วเรียบร้อยเสียบกันนะครับ ไม่น่าเลย
ไม่เป็นไร
อย่าจำอย่างนี้ที่ชาไม่วันพอง
จะได้เห็นหน้าแล้วว่า
เอา
โลกไม่โลกนะ ไปนะทุกคนอันนี้ก็ ผู้นำทางโดย
ผู้นำทางโดยสัตว์ร้าย
ชาแนลนะคะทุกคนชื่อจริงชื่อทันนะคะโอ้โห
channel เราไม่ได้ใช่บ้าน
เราไม่ได้บ้านค่ะเราแค่ตลกติดตลกนิดๆหน่อยๆไม่หน่อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราบ้าเลยไม่บ้าเลยคน
รู้ว่าเราจะไม่ไปเราจะไปเดินเที่ยวกันนะครับ
ได้ทั้งน้ำเลยฮะ
ไป
เราเปลี่ยนใจแล้วนะทุกคนนะ
เราจะมาวิดพื้น
อย่าไปทางนั้นไปฟังคำนิเทศเหรอเธอ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาควงกระทากันให้เลยนะครับ
ดูเขา
ควงกระทาตอนที่อยู่บนรถกันนะครับ
ดูคนเก่งเขาก่อนนะคะทุกคนนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่พูดไปแล้วก็ต้องเก่งสินะทุกคนนะ นี่ค่ะทุกคนโหลีลาเด็ดคือคลิปก่อนหน้าเป็นคลิปตัดต่อลีลานี้นะคะแต่คลิปนี้ก็คลิปเต็มนะ
คลิปเต็มไม่เคยตัดต่อครับไอ้ฮีก็เราไปกันเลยอะครับ มาเดี๋ยวพาไปท่องเที่ยว
โอ้ยเจ็บแบบ ไปต้องเที่ยวนะทุกคน
เอามาเดี๋ยวถือเอง มานะครับ เดี๋ยวพาไปท่องเที่ยว นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปท่องเที่ยว เราจะพาไปท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ โอ้ยเราพาไปท่องเที่ยวนะครับ เราจะพาไปท่องเที่ยวโอ้เสียงยังน้อยเลย
นี่นะคะทุกคน
ขอถือตากล้องถือดิ
แล้วก็กระโดดตามมากันมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหรีวิวก้อนเมฆนะคะ
คนไม่อยากสวยอะครับ
มืดนะคะทุกคน ได้ เดี๋ยวเราจะไปบ้านนักก้อยกันนะคะทุกคน
เจอลูกผาวิเศษนะครับ
ไม่เอามันสกปรก
ใช่แต่ผมจะจัดมันได้เลยนะครับปิ้วน่าจัดไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ โห เราก็เดินทางมา
นี่คำถามมาผมเราต้องไหว้กับ
ศาลพระภูมิแล้วทุกคนก็ไหว้หน่อยนะคะ
อย่าอุ๊ยกูเข่ง
ไปตามนักก้อย โห
ไปตามนะค่อยกันนะ
ไปตามนักก้อยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเอากล้องมาเอากล้องมา จะทำอย่างนี้สิจ้าแม่วันทอง
คนทอง โอ๊ยใช่ของควายตรงนี้เลย
นี่ครับตรงกวาครับโอ้โหอย่างสวย เนี่ยก็ไปตามแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราท่าตรงนี้แหละครับ
ไปกับทางเดิมค่ะ
นี่ครับมันมาแล้ว
งั้นนะฮะ
โอ้ ให้คนให้เราถือกล้องเหรอก็ไม่ดีอ่ะเดินตามมาดิ
ไปนะคะคนดู
โอ๊ยเจ็บตีนจังอ่ะ
มาทางขวานะคะทุกคน ทางขวาคือแบบ ยอดเยี่ยมยอดนะคะทุกคน
ไปเรากลับทางเดิมกัน
ไปนะคะ
ให้ติดหัวหน้ากล้องหน่อยดิ
เรา
ก็คนมันเก่ง
ติดอยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะครับคลิปนี้ลงเสร็จผมจะพาไป ทุกคนคงจะงงผมจะพาไปไหนครับ ตามมาผมจะพาไปเล่น ซ่อนแอบ EP 158อ่ะไม่ใช่ซ่อนแอบ EP อะไร EP อะไร
3
EP 3ใช่ไหม
ไม่ใช่ EP ละ8นะ
ซ่อนแอบ EP 3
มา
EP 4ไหม
เจ้ากล้องหัวกล้องเดี๋ยวถ่ายฉันกระโดดเดี๋ยวฉันถ่ายเธอกระโดดแล้ว
ได้
นายก็
ซ่อนแอบ EP 3นะครับ
ไปนะ
เนี่ยแต่เดี๋ยว คลิปนี้จบแล้วก็ไปใส่ EP 3นะครับ แล้วแบบกระโดดนะครับ
สั้นนะคะทุกคนผมสั้นมาก
แบบกระโดดแบบชิวชิวชิวนะครับก็ไม่อยากจะแอะ ถ้าใครว่าผมหล่อก็ทักมาได้นะครับทักมาเป็นแบบดาราดังอะไร
ตายเลยฮะ แล้วก็สูงเชียวนะคะคนเอาเลยแต่มาเอากองปืนแล้ว
แต่ผมเดี๋ยวผมโดดก่อนนะครับนี่เดี๋ยว ผมโดดก่อนนะครับนี่
มาเดี๋ยวท่ากันนะ
เนี่ย เรา
นี่นะคะทุกคน
เสร็จแล้วนะครับเราเดี๋ยว ไปเก็บวิ่งไป
ไปเลยฮะทุกคนนะฮะ
วันนี้เราก็ไม่มีสาระอะไรนะครับแต่มีสาระอะครับ ไหนอะมาดิ โห คนเหนื่อยเลยอะ ก็ จบคลิปไปอีกแล้วนะครับช่องเต็ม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 ช่อง จอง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 สไลด์ชาแนล